สวัสดีครับวันนี้ มาพบกับ WarZ 3นะ วันนี้ผมจะมาสอนการเติมเงินและการรับไอเทมฟรี รับไอเทมจากการเติมเงินแล้วก็เซตค่าตัวละครนะตอนแรก การเซตค่าตัวละครคือเข้าไป อ้าวอะไร อ้าวเน่าเลยมา เซตค่าตัวละครเข้าที่ล็อกอินนะครับ กดติ๊กอันนี้ไว้ด้วยนะ ก็ใส่รหัสตัวเองเข้าไป นะเซตเข้ามา นี้เสร็จแล้วไอเทมแชทของคุณแล้วเลือกตัวละครนี่มันจะบอกว่า skill ตันหรือเปล่า นะ ที่มี WarZ 3คือมันจะรับตรงนี้นะแต่ผมรับไปแล้วนะ ก็ตอนแรกเซตค่าตัวละครไปที่นี่คืออุปกรณ์คือชื่อแต่ละนี่ไง สมมุติเราจะเอา gem 1 10 GC อย่างนี้ใช่ป่ะเราก็ตั้งค่าให้ gem 1 10 GC แล้วกำหนดค่าให้ตัวนี้ ใช่ละ gem 1 10 GC คือต้องเสีย คือแบบ 10 GC 15 GC 70 GC อะไรอย่างเงี้ยก็คือการแบบเราจะเสียทุกครั้งเมื่อตายแล้วเกิดใหม่อ่ะแล้วเราจะได้ของนี้มาเป็นเซตทุกครั้งไงที่เราเซตไว้คือ gem 1นี่ก็คือจะได้เซตนี้มา ถ้าเราจะไม่เอาล่ะก็ไม่ใช้งานไงกดกำหนดค่าให้ JJ นี่ รับปืนฟรีเฮ้ยปืนนี้เข้ามาจากไหนซ้ายไทยเกียรติเสียงก็กดรับตรงนี้แค่นั้นแหละมันจะรับทุกตัวละครเต็มนะครับแจกกับ แบบมี1ตัวละครเต็ม skill เต็ม1ตัวละครก็คือจะได้รับ1กระบอก ตัวไหนไม่ skill ไม่เต็มก็อดรับไปนะครับ นี่คือ ตอนแรกมันจะเขียนว่ายังไม่รับสำหรับคนที่ เติมเงินไปทุกราคานะครับ จะได้ชุดพรางมั้งจำนวนเท่าไหร่4ตัวหรือ5ตัวกี่ตัวไม่รู้อะแล้วก็กีตาร์โซโล่นะครับ ยิงมันเลยยิงโซโล่เลย ก็ มีเพียงเท่านี้ครับการเซ็ตค่าตัวละครต่อไปเติม GC อันนี้เติมแบบ บัตรวีซ่าบัตรเครดิตอะไรอย่างเงี้ยนะมั้งเนี่ย ตามนี้เลยครับตามนี้เลยแล้วใส่ user เข้าไป ต่อไปก็เติมแบบบัตร True Money คลิกเบาๆอุ้ยเกือบไม่ได้คลิกหรือไม่ก็คลิกตรงนี้ก็ได้2ที่ตรงนี้แต่ผมเลือกตรงนี้แล้วกันนี่ตามราคาเลยครับ50 บาทได้ 1,000 150 ได้ 3,450 300 ได้ 7,500 500 ได้ 14,000 เงิน 1,000 บาทเอาไปแลกเป็นเงินฟ้าเงิน GC 1,000 ไปแลกเป็นเงินฟ้าได้ 32,000 บาทก็คลิกตรงนี้เพื่อเติมเงินอันนี้ก็ใส่เลขบัตร True Money นะครับ ใส่เข้าไปอันนี้ชื่อในเกม ชื่อใช้ที่มันล็อกอินอะข้างบนอะแท็บข้างบนอะอันนี้ก็พิมพ์มั่วๆก็ได้หรือจะใส่เข้าไปก็ได้ อันนี้ใส่อย่างนี้แล้วก็กดเติมเงินเข้าไปแล้วกดยืนยันเสร็จแล้วมันก็จะขึ้นแบบเติมเงินอะเข้าแค่นั้นเลยครับ ก็เติมอย่างนั้นแหละ PGC นี้ผมก็ไม่ทราบไม่เข้าใจเหมือนกัน สมัครยังไง สมัครก็อันนี้ ก็สมัครไป ข้างบนก็ใส่ ID นะ ก็จะใส่ PNKO 002อันนี้คือ รหัสข้างบนนะ ID อ่ะสมัครอันนี้สมัครนะครับ อีเมลก็ อีเมล Gmail ก็ได้ อะไรก็ใช้ไปเถอะ อันนี้รหัสผ่านข้างล่างนะครับที่เป็นดอกๆไม่อยากให้คนอื่นรู้อ่ะก็ JJ คิด your smile นี่ไงสมัครเสร็จแล้วนะครับ นี่ก็ตามนี้นะครับเสร็จแล้วก็ เข้าเกมเลย ไหนวะ เข้าเกมเลย MKO เฮ้ยจำไม่ได้วะ นี่มัน ID ไหนวะPNKO นี่ว่ะ ผิดเองด้วย ล็อกอินปาก เข้าเกม แค่นี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากก็ ไม่มีอะไรจะอธิบายแล้วนะ ก็ขอจบคลิปแค่นี้แล้วกันนะ ก็เข้ารหัสได้แล้วด้วยนะบ๊ายบายครับบ๊ายบาย